มันบอกงงเกิดอะไรขึ้นบอกว่าจะไม่อยู่กับอิงจริงแล้วอยู่กับอิงจริงไม่พอด้วยระวังติดเชื้อลงคอแล้วก็ลงตักตุ่มนะตักตุ่มติดเชื้อในคอคอแล้วก็ลงไปถึงตักตุ่มตักตุ่มตรงนี้แมวอะไรก็ไม่รู้ชื่อหมวกกันน็อกเห็นไหมพิวีตันหนีไปเลยอ่ะใช่มันหนีไปดิ กันูนาเวลดิอยู่น้าเหรอีคมานี่น้ามาแล้วอันนี้น้ำมาแม่ซื้อให้กอดออกไปนอกบ้านดีใจจนกดเ่าเลยอะไรเขาเยอะอะอุยี่าแขนเยือกไปแล้ เคยเล่นไหมตอนเด็กๆอ่ะเคยโอ้ใครไม่เคยเล่นบ้างอ่ะเปลาน้ำจนเม็ดจนเม็ดแล้วบางครั้งบางทีมันก็จะเขอะป่าเพาะเป่าอย่างเงี้ยไม่ต้องพูดทุกวันนี้ยังเล่นอยู่โอ้ยต้องเหยียบทำไมอ่ะเรื่องนี้สอยหรือว่าเย็นขึ้นสมองอย่าเหยียบไปที่เออปวดท้อง อกันเนี่ยปวดท้องอะไรีปวดท้องอปวดหน้าอยงองรู้ ไปเล่นแมวมาและจับหลอดแน่เลยกินน้าอ่ะมันเลยท้องเสียพีวีนมาเล่นด้วยกันดิไประวังติดเชื้อลงคอโอ้ใช่แน่เลยใช่แน่ไม่ได้ล้างมือเรายังไม่ได้ล้างเลยลืมล้างมือไปเลยอ่ะจริงเป็นอะไรเนี่ยไี่ล้างมือแม่มันลืมด้วยอ่ะไม่ได้ล้างมือนี่เองเอามือมาสองคนเลย กินอะไรอะไรไม่ล้างมือฮะทำไมไม่ล้างมือกูมันโลมาเวลาไปจับแมวมาต้องล้างมือก่อนลูกดีนะไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ยไปไปเดี๋ยวหายาให้กินไปมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเด็กๆอย่าลืมนะคะก่อนกินอะไรล้างมือก่อนนะใช่ค่ะถ้าชอบคลิปก็ไลก์กดแชร์กดซับสไครต์นะคะบ๊ายบาย